สวัสดีครับมาพบกับผม Mozart-Audio อีกครั้งครับ ช่วงนี้ถี่หน่อยนะฮะ ขยันทำคลิปเพราะว่าง <laughs> ว่างก็ ทำมีอะไรก็มาคุยให้ฟังนะครับ อย่างวันนี้ก็ก่อนที่จะเข้า เรื่องที่จะพูดวันนี้ก็แนะนำแผ่นกันซะก่อนนะครับ แผ่นนี้ Temptation ของ Chantel Chamberlain ตัวเนี้ยโอ้โห เพลงแรกก่อนเลย test เบส test บรรยากาศ dynamic ได้ดีมากๆนะครับ อันนี้แนะนำนะ ควรจะมี ควรจะเอาไว้ฟัง น่าจะต้องทุกคนแหละ ผมว่านะ ไม่ว่าจะเป็นชุดวินเทจไม่วินเทจนะ แผ่นเนี้ยผมว่าขึ้นหิ้งใช้ได้เลยครับ อ่ะ จบไปส่วนแผ่นซีดี ต่อมาเป็นแผ่นเสียง ผมแนะนำ2แผ่นแล้วกัน อันนี้เลย Waltz for Debby นะฮะ Bill Evans Jazz บรรยากาศ ความเป็นดนตรี เพลงแรกหน้า A เนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห คือ เปียโนมันเศร้า แต่หวาน มีความสุขผสมแต่ในอยู่ในความเศร้าด้วย มีความสุขด้วย ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะ สุดๆ เรื่องบรรยากาศ เรื่องอารมณ์เนี่ย แนะนำเป็นพิเศษเลยครับผม อันเนี้ย แผ่นเสียงนะ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งก็เป็นแนวที่ผมไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ แต่วันนี้ฟัง ใช้ได้เหมือนกัน Daft Punk นะ อัลบั้มเนี้ยผมว่าหลายท่านรู้จักอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ก็แนะนำกัน ประมาณนี้ อันนี้โชคดีว่าได้มาเป็นแผ่นคู่นะครับ มีสีหน้า ผมเพิ่งฟังไปหน้าแรกก็โอ ใช้ได้เลย โอ แผ่นแรกนี่ก็แจ๋วเลยแล้วครับ เพลงก็ ดีอ่ะ เครื่องเสียงก็ไม่ว่าจะ high-end หรือวินเทจผมว่าจังหวะอะไรเขาออกมาแบบโอ้ ดิสโก้ได้นะ ได้บรรยากาศดีครับ อ่ะ จบ ต่อไปก็มาเข้าเรื่องนะครับ คือมีคำถามจากทางบ้านนะฮะ พอดีว่า มีอยู่ท่านหนึ่งเขาได้ ลำโพง JBL มาคู่หนึ่ง นะครับ เป็นลำโพง JBL ไซส์ประมาณสัก L100 แหละ แต่ปรากฏว่าเห็นว่ามีการวาง หลากหลายลักษณะ เช่น วางตั้งมั่ง วางนอนมั่ง วางเตี้ยมั่ง วางสูงมั่ง เขาก็เลยไม่รู้ว่ามันจะวางยังไงแล้วถูกต้อง ก็เลยมาปรึกษาผม ผมก็ส่งรูปให้ดูหลากหลายเลยนะ มันก็มีตั้งแต่วางตั้ง วางนอน วางขาสูงขาต่ำมีหมดเลย แกก็ถาม มันอย่างนี้มันต้องให้คนฟังเป็นมาช่วยฟังไหม จริงๆก็ได้ก็ดีนะ เช่นเรามีเพื่อนนะครับ แล้วเพื่อนฟังเป็นเนี่ย เชิญเขามาช่วยฟังเนี่ย มันก็จะได้จัดกัน2เสียง3เสียงเนี่ย จะได้จุดที่มันแบบ เป็นจุดที่ฟังแล้วรู้สึกว่าแฮปปี้กันทุกคนเนี่ย มันก็น่าจะเป็นจุดที่ดี ที่สามารถที่จะ เป็นจุดที่เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุด มันก็ช่วยกันฟังมันก็ดีนะ มันก็ง่าย แต่ถ้าถามว่าเราไม่มีอะครับ เราจะฟังเองฟังได้ไม่ได้ครับผม เครื่องเสียงก็เหมือนอาหารนะครับ อร่อยไม่อร่อยเนี่ยลิ้นบอกได้ เพราะไม่เพราะในหูเราบอกได้ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจำเป็นที่จะต้องหาคนที่มี skill ต้องเชิญกูรูเชิญใครมาช่วยเซตเนี่ยผมว่าไม่จำเป็น สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำแล้วต้องติดตัวเลย คือ skill ในการ set up ในการฟัง skill ในที่นี้มันจะไม่ get นะ มันจะไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณให้คนอื่นมาช่วยทำ คุณต้องลองเอง ต้องวางเอง สมมติมีพื้นที่ขนาดนี้อยากรู้ว่ามันดีไหม วางเลย วางแล้วฟัง ฟังแล้วพิจารณาว่ามันเป็นเสียงที่เราชอบไหม ยังก็ปรับ วางตั้งเสียงเป็นไง วางนอนเสียงเป็นยังไง วางสูงเสียงเป็นไง วางต่ำเสียงเป็นยังไงนะครับ วาง toe in ไม่ toe in เสียงเป็นไง ต้องลอง ลองแล้วเราจะได้ skill ไอ้สิ่งนี้มันจะติดตัวเราไปแบบตลอดนะครับ มันไม่สามารถที่จะหายได้ไหมอาจจะลืมกันได้ แต่ว่ามันไม่หายไปนะพอเราทบทวนสักพักหนึ่งมันก็จะ get กลับมาครับผม คืออย่างผมเนี่ย อาทิตย์หนึ่งผมเปลี่ยนลำโพงอย่างน้อยๆก็ประมาณสัก4-5คู่ เพราะว่ามันเป็นพ่อค้าใช่ไหมมันเปลี่ยนบ่อย แอมก็เหมือนกันอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งก็ต้องมี3ตัว turntable นี่ก็เปลี่ยนกันเป็นว่าเล่นนะ คือถามว่าอะไรที่มันได้มาก็ skill นี่แหละครับ skill ในที่นี้มันก็จะมาติดตัวกับผมเลย แค่ผมเห็นหน้า แค่ผมรู้เห็นสภาพในการวางระยะ เห็นสายใส่อะไรผมพอเดาได้ว่าเสียงเป็นไง เมื่อมันเกิดจาก skill ตัวนี้แหละครับ มันต้องทำมันถึงจะได้ skill เนี่ย ถ้าเป็นเรื่อง skill เนี่ยผมยกย่องอาจารย์เต้ยนะพี่วัฒนะเสนีวงศ์เนี่ยโอ้โห ท่านสุดยอดเลย ต้องไปดูตารางในการทำวางลำโพงของท่าน ในการที่จะไล่ทีละเซน ทีละนิ้ว จนจะได้ sweet spot เนี่ยครับ กว่าจะได้เนี่ย วางกันเป็นเดือน แต่ถามว่าสิ่งที่ท่านได้คืออะไร ท่านก็ได้ skill และท่านก็ฟังแตกฟังจริง ๆ ท่านก็ฟังเก่งอยู่แล้ว ก็ยิ่งละเอียดละออในการฟังมากขึ้นไปอีก ขนาดผมเนี่ย แรก ๆ ไปเคยไปเซตห้องให้ท่าน ท่านสามารถเซตให้มันดีกว่าที่ผมเซตไว้ได้อีกเป็นหลายเท่า ซึ่งเรื่องนี้ต้องขอคารวะจริงๆนะครับ เรื่องความละเอียดละออในการ set up ของอาจารย์เต้ยเนี่ยก็หวังใจว่านักเล่นทุกคนนะครับ ในการเล่นเครื่องเสียง สงสัยอะไร คิดว่าอะไรที่มัน วางแล้วมันจะดีไม่ดีเนี่ย ไม่ต้องถามใคร ถ้าของนั้นมีอยู่ในมือฮะ เซตเลยจัดเลยทำเลย อะไรที่ง่ายที่สุดทำก่อน อะไรที่ประหยัดที่สุดไม่ต้องซื้อทำเลย อะไรที่วางแล้วมันสวยเราเห็นแล้วเราชอบเสียงจะดีไม่ดีก็แล้วแต่ เราก็ลองวางได้ แล้วท่านก็จะรู้ท่านจะได้ result และสิ่งนั้นเนี่ยมันจะทำให้ท่านเกิดปัญญา เมื่อท่านเกิดปัญญาท่านเกิดความเข้าใจแล้วเนี่ยต่อไปถ้าจะ set up อะไรมันก็ง่ายขึ้นจะเข้าใจมากขึ้นมันก็จะไม่มีใครที่จะมาหลอกท่านได้ นะครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่า ทุกท่านก็จะ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับแล้วก็อยากให้ฝึกให้ฟังกันเยอะๆมันเป็น skill ที่ผมว่านักฟังควรจะต้องมี ผมว่านักฟังยุคนี้ หายไปเยอะเชื่อ influ ซะเยอะไม่ได้เชื่อตัวเองไม่ได้เชื่อหูตัวเอง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันน่าเสียดายนะ มันควรจะต้องเชื่อสิ่งที่เราเป็น มันจะต้องเชื่อต้องใช้สิ่งที่เรามีเราจะต้อง get เราต้องเข้าใจกับมันก่อนเสียตังค์ซื้อมันมา มันต้องเข้าใจมันด้วยนะครับว่ามันใช้ยังไงถูกต้องไหมเสียงเป็นยังไง เราก็จะได้ปัญญาจากมันนะครับจะได้ ทั้งได้ฟังผ่อนคลายด้วยแล้วก็ได้เข้าใจเขามากขึ้นด้วย วันนี้ก็ เอาสั้นๆเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ